มาลัยฟาร์มใช่ไหมใช่ครับ ไปไม่เอาเหรอ อุ้ยอุ้ย เอางานไหมเอาหาใครวะอันนี้คือมู่หลานอันนี้คือกังฟูนะครับกังฟู
จับอุ้มได้นะครับอะไรครับอะไรไปนะครับใช้ความไวนะ
ใครความไวแล้วมันจะมาไม่โอ้ยโอ้ยมืออันนี้มืออันนี้ สวัสดีครับกวนป่วนเที่ยว EP.5 วันนี้เราอยู่กันที่เพชรบุรี สถานที่ท่องเที่ยวในเพชรบุรีนี้เราถือว่ามันมีที่เที่ยวที่หลากหลายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งวัดทั้งถ้ำสวนสัตว์แล้วก็สวนสนุกนะครับซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เราจะพาไปดูกันว่าจะมีที่ไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเอากูขึ้นไปด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่มาลัยฟาร์มใช่ไหมครับมาลัยฟาร์มใช่ไหมใช่ครับฟาร์มแห่งนี้ก็จะมีสัตว์ที่ให้เราได้เข้าไปใกล้ชิดก็พอสมควรใช่ไหมใช่ครับซึ่งมาลัยฟาร์มนี้นะครับไม่เสียค่าเข้านะครับแล้วก็มีอาหารให้น้องๆอยู่ที่ข้างหน้าให้ซื้อก่อนทางเข้าใช่ไหมใช่ครับ เอานี่นะ ไปไม่เอาเหรอตอนนี้คือจะเลือกในตะกร้า อันนี้มีไหมมีอันไหนที่เอาอันนี้ใช่ไหมอุ้ยอุ้ย เอาอันนี้เลยไหมอันนี้กินไหม ตอนนี้เราก็เจออูฐที่เขามีปฏิสัมพันธ์กับเราแล้วนะครับเขายื่นหน้ามาหาผมนะครับกินแล้วลุกเลยเอางานไหมเอาไหม เอาหาใครวะมันเห็นฉันไหมเนี่ย นี่อยู่นี่เอาไหมเอาอีกไหม จะเรียกน่ารักหรือน่ากลัวดี ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ Camel Republic นะครับสถานที่แห่งนี้จะเป็นเหมือนกึ่งกึ่งสวนสนุกแล้วก็กึ่งกึ่งแบบว่าเป็นสวนสัตว์ด้วยซึ่งจุดเด่นของที่นี่ก็คือสไตล์การตกแต่งเป็นแบบโมร็อกโกนะครับบรรยากาศก็จะเป็นแบบดูอาหรับอาหรับ ตอนนี้เราอยู่กับกังฟูแล้วก็มู่หลานนะครับอันนี้คือมู่หลานอันนี้คือกังฟูนะครับกังฟู กังฟู ใช่มู่หลานไหมเรามู่หลานเนาะกังฟูกังฟู บรรดาไก่
จับอุ้มได้นะครับ
มันจะฉกตาไหมครับว้าย มา
มาเลยครับมาเลย
คว้า เขาบอกว่าอุ้มได้แต่ว่าต้องคว้า
ไวนะครับใช้ความไวนะ
ต้องไขความไวแล้วมาจะมาแล้ว คือเราก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นไง ยังมีอีกเหรอครับโอ้โหคือตอนนี้ขึ้นหมดแล้วไม่โอ้ยมืออันนี้มืออันนี้ สูงไปสูงไป เราใช่แกะเปล่า เราไม่น่าใช่นะตัวเนี้ย แน่นอนนะครับว่าเรามาถึง Camel Republic ก็คือเราจะต้องให้อาหารอูฐกันนะครับเขามารอแล้วนะฮะก็ให้เขาเลยแบบนี้นะครับซึ่งเขาจะมีไม้มาให้เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปใกล้ชิดเพราะว่ามันอาจจะงับมือคุณได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เขาตะเกียบนะครับซึ่งตรงฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของเจ้าแม่กวนอิมพันมือที่หันหน้าออกไปสู่ทะเลซึ่งวิวที่วัดนี้เรียกได้ว่าสวยมากแล้วก็วัดเนี่ยตั้งอยู่บนเขานะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูทั้งฝั่งเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็ฝั่งวัดฝั่งไทยตรงนู้น ลิงอีกแล้ว ใจเย็นนะจ๊ะตอนนี้คือคนเขาก็จะมาให้อาหารลิงกันแถวบริเวณนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นอาหารลิงจากทางวัดนี่เองก็คือจะโอ้โหยืนเด่นมากแล้ว
มันหิวไปมันเพิ่งยอมเพิ่งซื้อกันในวันแล้ว
โอ้
ไปเล่นน้ำมาเลยเฮ้ยเล่นน้ำที่ไหนมาเนี่ยไปลงอ่างกุฏิใครมาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเพราะบางทีมันไปลงกุฏิเขาเลย
ไปเล่นน้ำ โอ้
เล่นน้ำหมดเลย นี่ห้องน้ำเขาไปเล่นทั้งวันอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่เวเนเซียหัวหินนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยปิดไปเกือบ3 ปีเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเขากำลัง renovate ในแต่ละโซนอยู่เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่กำลังจะกลับมาในเร็วๆนี้นะครับ บริเวณนี้ก็เป็นบ้านกลับหัวนะครับที่คนชอบมาถ่ายรูปกันนะครับยิ่งใหญ่ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าขึ้นรถไปที่วัดถ้ำเขาหลวงและเรากำลังจะเดินทางไปเขาจะมีบริการรถรับส่งให้ขึ้นแล้วก็ขาลงคนละ25 บาทตอนนี้เราอยู่ในบริเวณของถ้ำเขาหลวงนะครับซึ่งถ้าเราขึ้นไปก็เดี๋ยวจะเข้าสู่บริเวณวัดแล้วนะครับ ด้านล่างลงไปตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำเขาหลวงแล้วนะครับซึ่งข้างล่างเนี่ยจะมีหินงอกหินย้อยอยู่ในบริเวณด้านล่างด้วยเดี๋ยวเราลงไปดูกันครับไป ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในบริเวณถ้ำนะครับ ซึ่งถ้ำแห่งนี้เนี่ยรัชกาลที่ 5 สร้างถวายให้กับรัชกาลที่ 4 นะครับ ซึ่งจุดเด่นของบริเวณถ้ำนี้นี่ก็คือ ด้านบนเนี่ยจะมีแสงลอดลงมาซึ่งสวยงามมากเลยนะครับ จิ้งหรีดเต็มไปหมดเลยตอนนี้ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ EP 5 วันนี้นะครับเรียกได้ว่าเพชรบุรีเนี่ยไม่ได้มีแค่ทะเล จริงๆแล้วเพชรบุรีเนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะแยะมากมาย ถ้าใครมาเพชรบุรีบอกเลยว่าคุ้มและครบทุกอารมณ์อย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับ EP นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนอย่าลืมติดตามกันให้ดีใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่องกวนป่วนเที่ยวของเราด้วยนะครับโดยเราจะมีคลิปขึ้นทุกวันพฤหัสอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ